กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมารอบรู้เรื่องโรคนะคะ คือเราย้ำอยู่เสมอเลยว่าไม่อยากจะให้คุณผู้ชมการ์ดตกค่ะ เพราะเราจะต้องตั้งการ์ดให้สูงป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดอยู่ในเวลานี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด เพราะยังมีอีกหลายโรคทีเดียวค่ะ ที่เราต้องทำความรู้จัก จะได้หาวิธีในการสังเกตอาการ หาวิธีในการป้องกันได้ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ อีกหนึ่งโรคที่ถือเป็นภัยร้าย เป็นภัยเงียบ แล้วในแต่ละปีแต่ละปีก็ฆ่าชีวิตคนไทยไปเป็นจำนวนไม่น้อย นั่นก็คือสโตรกนั่นเอง รายละเอียดเป็นอย่างไรลองไปติดตามพร้อมๆกัน เพราะถ้าหากว่ารู้เร็วรอดค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบเป็นความผิดปกติของหลอดเลือดสมองอย่างหนึ่ง เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง สิ่งหนึ่งที่ทำให้เส้นเลือดหรือหลอดเลือดตีบ คือการที่มีลิ่มเลือดเข้าไปอุดตันในเส้นเลือด ระหว่างที่เลือดกำลังไหลไปตามกระแสเลือดเข้าสู่สมอง หรืออาจจะมีลิ่มเลือดก่อตัวขึ้นในหลอดเลือดสมอง และขยายใหญ่ขึ้นจนอุดตันเส้นเลือดในสมอง
สาเหตุของการเกิดโรคเส้นเลือดสมองตีบนะคะ หมอจะขอแบ่งคร่าวๆเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ 1 คือสาเหตุที่แก้ไขได้นะคะ 2 ก็คือสาเหตุที่แก้ไขไม่ได้นะคะ สาเหตุที่แก้ไขไม่ได้ก็อย่างเช่น พวกอายุนะคะ อายุที่เพิ่มมากขึ้นก็มีโอกาสทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบได้มากขึ้นนะคะ เช่น 2 ก็คือเพศนะคะ เพศชายมีโอกาสได้เกิดมากกว่าเพศหญิงนะคะ 3 ก็อย่างเช่น พันธุกรรมบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยไม่ค่อยดีทำให้โอกาสเกิดเส้นเลือดสมองตีบได้มากกว่าคนทั่วไปนะคะ ในขณะเดียวกันกลุ่มที่อีกกลุ่มที่หมอคิดว่าค่อนข้างสำคัญคือกลุ่มที่แก้ไขได้นะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของเรื่องของความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เบาหวานนะคะ หรือการสูบบุหรี่นะคะ นอกจากนั้นก็คือการที่ไม่ได้ออกกำลังกาย พวกนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบได้เช่นกันนะคะ
สัญญาณเตือนการเกิดโรคเส้นเลือดในสมองตีบ หากพบมีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน ตาพร่ามัว แขนขาอ่อนแรง หรือมีการพูดไม่ชัด ควรรีบพบแพทย์ทันที
อาการของโรคเส้นเลือดสมองตีบนะคะจะมีลักษณะของอาการอ่อนแรงเป็นครึ่งซีกนะคะหรือว่าจะมีชาครึ่งซีกโดยที่อาการเหล่านี้จะต้องเป็นอาการขึ้นมาทันทีนะคะคือนาทีที่แล้วเรายังปกติต่อมาก็มีอาการอ่อนแรงขึ้นไปทันทีนะคะโดยที่เราก็จะมีคำที่จำง่ายนะคะเรียกว่าเป็น B fast นะคะคือ B E F A S T นะคะ B ย่อมาจาก balance นะคะก็คือเป็นเรื่องของการทรงตัวคนไข้เนี่ยจะมีเรื่องของการเสียการทรงตัวขึ้นมาทันทีนะคะ E คือ eye นะคะ eye คืออยู่ๆอาจจะมีภาพดับภาพมืดมองไม่เห็นเป็น1ตาหรือ2ตาก็ได้ขึ้นมาทันทีนะคะ F คือ face นะคะคนไข้จะมีเรื่องของมุมปากตกหน้าเบี้ยวขึ้นมาทันทีนะคะ A คือ arm นะคะคนไข้ก็จะมีเรื่องของอ่อนแรงที่กล้ามเนื้ออาจจะเป็นแขนอ่อนแรงหรือขาอ่อนแรงมักจะเป็นซีกเดียวนะคะก็ขึ้นมาทันทีเหมือนกันนะคะ S คือ speech นะคะจะเป็นเรื่องของคนไข้ที่พูดไม่ชัดนะคะหรือว่าไม่พูดหรืออยู่ๆก็พูดจาไม่รู้เรื่องสับสนขึ้นมาโดยที่อาการเป็นทันทีเหมือนกันนะคะส่วน time เนี่ยย่อมาจากเวลานะคะคืออาการทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องรีบนะคะถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบพาคนไข้มาที่โรงพยาบาลทันทีนะคะส่วนใหญ่ที่เจอคือจะไม่แน่ใจอาจจะนอนรอดูอาการก่อนแต่ว่าณเวลานี้คือโรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยยิ่งเรารีบมาที่โรงพยาบาลการรักษาเบื้องต้นปัจจุบันเนี่ยเราสามารถให้ยาหรือว่าทำการเปิดเส้นเลือดได้นะคะยิ่งเราเปิดเส้นเลือดได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะรักษาเนื้อสมองที่ยังมีคุณภาพที่ดีไม่ขาดเลือดได้มากขึ้นคุณภาพชีวิตของคนไข้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะปัจจุบันโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่อนข้างก้าวหน้าไปเยอะมากนะคะในภาวะฉุกเฉินช่วงแรกเนี่ยเราจะมีการรักษาหลักๆอยู่2วิธีนะคะวิธีแรกคือเราให้ยาสลายลิ่มเลือดนะคะยาสลายลิ่มเลือดคือเราจะให้ทางหลอดเลือดดำเพื่อเปิดหลอดเลือดนะคะเพื่อให้ลิ่มเลือดที่มันอุดตันอยู่เนี่ยสลายออกเลือดก็จะไปเลี้ยงที่สมองมากขึ้นนะคะจากนั้นคนไข้ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นได้นะคะ2ก็คือการให้สายสวนทางหลอดเลือดนะคะเพื่อไปดึงเอาพวกลิ่มเลือดที่มันอุดออกนะคะเพื่อเปิดทางให้เส้นเลือดเนี่ยมันมีไปเลี้ยงสมองได้นะคะซึ่ง2วิธีนี้เนี่ยก็จะต้องมีการคัดเลือกคนไข้นะคะไม่สามารถทำได้ในผู้ป่วยทุกคนนะคะเนื่องจากการรักษาด้วยวิธี2วิธีนี้ก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าให้รีบมาที่โรงพยาบาลได้เร็วที่สุดเราก็จะมีการประเมินเพื่อจะให้คัดเลือกคนไข้ได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีนะคะด้วย2วิธีแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยลดความพิการนะคะหลายคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตจากที่อ่อนแรงไปเนี่ยก็กลับมาได้เหมือนเดิมได้นะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าก็มีจำนวนหนึ่งที่พอเวลาที่เราระยะเวลาที่มันขาดเลือดไปนานและทำให้เนื้อสมองตายเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้อาการเรื่องของ การอ่อนแรงหรือการพูดไม่ชัดของเขากลับคืนมาได้นะคะ
สำหรับวิธีป้องกันให้ห่างไกลจากโรคเส้นเลือดในสมองตีบ ควรเลิกสูบบุหรี่และควรหมั่นออกกำลังกาย
การป้องกันนะคะก็คือได้แก่การลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบนะคะ อย่างเช่นอย่างที่หมอได้กล่าวไปข้างต้นก็คือลดเรื่องของความดันโลหิตสูงเบาหวานนะคะออกกำลังกายเยอะๆนะคะแล้วก็เลิกบุหรี่นะคะพวกนี้ก็จะเป็นช่วยที่ป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ได้นะคะ คำแนะนำนะคะปัจจุบันเนี่ยคือโรคเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญนะคะแล้วก็คนเกิดจำนวนมากและเป็นโรคที่ทำให้เกิดความพิการและเสียชีวิตสูงในประเทศไทยนะคะปัจจุบันเรามีการรักษาที่ ดีขึ้นแล้วก็สามารถ พัฒนาทำให้คนไข้เนี่ยจากที่พิการสามารถกลับมาเดินได้ปกติได้มากขึ้นเพียงแต่ว่าเราต้องอาศัยทุกๆคนช่วยกันสังเกตอาการนะคะยิ่งเรามาเร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็มีโอกาสเปิดหลอดเลือดได้เร็วมากขึ้นก็จะรักษาเนื้อสมองส่วนที่ดีไว้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนสังเกตอาการอย่างที่บอกไปเรื่องของ BFAST นะคะถ้ามีอาการเรื่องของอ่อนแรงขึ้นมาทันทีปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนะคะหรือว่ามีอาการเดินเซขึ้นมาทันทีให้รีบมาโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านท่านที่สุดนะคะก็คือเราก็จะได้รับการประเมินเพื่อรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ จริงๆแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพหรือรอบรู้เรื่องโรคได้เป็นประจำ ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวที่เราจะมีการนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน แล้วหลังจากนั้นช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการตรวจหาภูมิต้านทานไวรัสโควิด -19 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรอดใจรอช่วงหน้ามาติดตามค่ะ